เทิดพระเกียรติก้องเกริกภพจบไตร ไทยมวลผองเรื่องระร้องพองพิสิทธิ์ฤทธิรงค์ทรงแก้ว กะจังวานาโคแล้วนาโคแล้วงามพระบารมีพรหมวิหารแก้วกิ่ง เอ่ยว่าแก้วกิ่ง เอ่ยแก้วกิ่ง มิ่งขวัญปวงไพฟ้าพลาตุ่มซุ่มเย็น กะจังว่าในตอนนี้นายตอนนี้ดวงรุจีแสงไฟ งามใสใต้ซอง เอ่ยว่าใต้ซอง เอ่ยใต้ซองหน้าฉลองแก่นไทยวิไลเทหุ่งสี รัศมีแสงแก้ว แสงแก้วแวววาวขาวเด่น เอ่ยเจ้าขาวเด่นเป็นศรัทธาเหล่านาคย่อน้อมเกิงถวย ด้วยสุภมังคละลำเลิศพรหมวิหารประเสริฐในพระบารมี ศรีสวัสดิ์พิพัฒน์ดิถีแสสองบารมีสามโลกโลกา นาคานาคีประโนดน้อม พร้อมเหล่าจอมหมู่เทพเทวา ปรากฏพระยศยิ่งฟ้าพื้นธาราเย็นชื่นรื่นใจ พร้อมกันสาดุดีศรีสวัสดิ์เจริญรัตน์พิพัฒน์พระพรชัย สิงหมาศบรรจบสมัยแม่หลวงปวงไทยทรงพระเจริญ